เอาแล้วนะครับผมกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะคะตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในเกม Fall Guys นะครับผม อี พี ที่สองแล้ววู้ฮู้ เย่มาครับมาต่อกันเลยนะครับผม ก็ อี พี นี้ที่ผมได้จัดทำขึ้นก็เพื่อจะทำเป็นข้อคิดนะครับผมว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่นนั่นเอง ก็ อี พี ที่แล้วผมก็ได้ทำไปแต่ผมไม่ได้ทำในลง YouTube แต่ผมทำลงใน stream ใน Facebook นะครับผมเพจ Foxtail Gaming นะครับผมเดี๋ยวใครที่ใจดีอยากจะไปรับชมหรือติดตามผมนะครับผมหรืออยากเข้าไปดูเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมอ่ามาเพื่อการเสียเวลามาดูกันว่า อี พี นี้ผมจะสามารถคว้าที่หนึ่งมาได้หรือเปล่า ซึ่งที่ผมได้ทำการจัดทำเอ่อคอนเทนต์นี้คอนเทนต์ตัวที่ตัวเองทำขึ้นมานะครับผมก็เพื่ออยากจะสอนหรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมที่กำลังย่อท้อหรือกำลังอยากจะทำอะไรสักอย่างนะครับผม คือต้องใช้ความพยายาม ถึงเราถึงจะไปถึงจุดหมายนั้นได้อ่ะซึ่งในคอนเทนต์นี้ผมจะต้อง ถึงอันดับหนึ่งให้ได้นะครับผมจะถึงที่หนึ่งให้ได้อ่าโดยต้องผ่านห้าด่านนั่นเองไปดูกันเลยมา ก็ใน อี พี ที่แล้วผม stream ลงใน Facebook นะผมก็ ไม่ถึงสักทีเล่นไปประมาณ เจ็ดแปด ตาได้ยังไม่ถึงไม่ได้เคยได้อันที่หนึ่งเลยนะ มีแบบเกือบได้หรือแบบไม่ไม่ได้เลยตกตั้งแต่ตาแรก ต้องบอกว่า Fall Guys นี่เป็นเกมที่ผมเล่นมา ไม่ได้ครบทุกด่านนะมีบางด่านที่ผมไม่ได้เล่นหรือบางด่านที่เล่นแล้วแต่ก็ลืมไปแล้วอะไรอย่างนี้ ก็มารับชมกันนะครับว่าผมจะสามารถผ่านด่านแต่ละด่านไปได้หรือเปล่าและคว้าที่หนึ่งมาได้ไหมอ่ามาคือเกมนี้มันต้องใช้ความพยายามแล้วก็อย่าใช้อารมณ์ในการเล่นนะครับผมต้องใช้สมาธินะครับระดับสูงมาก <laughs> โอเคมาไปลุยกันเลย ก็ต้องบอกอันนี้ขอผมขอพูดไปก่อนเลยครับว่าใน part ในคลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดหรือการใส่เอฟเฟกต์หรืออาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผม แต่จะไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดเลยอ่าผมจะ ถ่ายคลิปนี้แบบอัดยาวๆเลยนะครับผมแล้วก็ลงแบบไม่ตัดไม่ตัดช่วงนะ ไปลุยกันเลยมาด่านแรกจะเป็นอะไรอ๋อ ด่านนี้ด่านอะไรวะ <laughs> รู้ล้อเล่นล้อเล่นเล่นเคยเล่นแล้วเคยเล่นแล้ว มาไปลุยกัน ไหนดูสิว่าผมจะผ่านด่านนี้ได้หรือเปล่า ต้องคว้าที่หนึ่งมาให้ได้นะครับผม ไอ้ Fall Guys เบื่อ Among Us เบื่อ Among Us แล้วมา หนึ่งสองสาม let's go ฮู้ไปแล้วจ้า ทางนี้อย่างนี้เออโอเค นั่นแหละ ทางนี้ตรงนี้ต่อ เออโอเคสวยสวย ยาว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 ๆอ่า เกมนี้มันต้องใช้กังจังหวะในการคาดเดาโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 ตรงนี้ตรงนี้กำแพงกำแพงเออโอเค มันต้องใช้จังหวะในการคาดเดากำแพงนะครับผม นี่โอเคถ้ากำแพงฝั่งไหนกำลังจะปิด เราก็ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วเราต้องคาดเดานี่ตรงนี้เอ้าแม่งโอ้โหไม่ถึง <laughs> โอ้ย fail เลย fail เลย เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยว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 นะ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้ชิบหายแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้อ่าไปเร็วไปเร็วไปเร็วจังหวะนี้แหละได้ว่ะ เข้าเส้นชัยไปแล้ว แหมเกือบไปแล้ว <laughs> ดีนะเรากะพอดี มันต้องใส่อาศัยในการกะนะครับผมว่ากำแพงกำแพงทางฝั่งซ้ายมันกำลังจะลงแล้วฝั่งตรงกลางกำลังจะขึ้น เราจะต้องวิ่งเข้าฝั่งขวาใช่ไหมแต่ความจริงเราไม่ได้เข้าฝั่งขวาแต่เราเข้าเข้าฝั่งตรงกลางอ่าคืองงไหม มันมันต้องใช้แบบคาดเดาอ่ะ <laughs> โอเคมาด่านต่อไป อะไรอ่ะอู้ลูกบอลเอ้ยเบื่อด่านนี้มากเลย อันนี้ต้องใช้เวลาเล่นกันเป็นทีมอ่ะโอ้โหแล้วแบบ อ่ะผมเชื่อมั่นในทีมตัวเองวะมา มามาดูกัน ผมเชื่อมั่นในพวกพ้อง ไปลุยกันเลย ลูกบอลตรงกลาง ลูกบอลตรงกลาง อ่าลูกบอลตรงกลางเป็นสีฟ้าเอาเข้าเอ้าสีเหลือง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเข้ามาก่อนเอาเข้ามาก่อน ไปไปไม่ใช่ โอ๊ยมันไปนู่นแล้วเฮ้ยเอาเอาอันนั้นก่อนเออเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป นั่นแหละนั่นแหละ สีฟ้ามีสามลูกอยู่สีฟ้ามีสามลูกอยู่ เออ เออเอาไปดีไปดี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่าเอาสีแดงสีแดงสีแดงถอยถอยถอยไปปล่อยดิไอ้เหี้ยนี่แม่ง <laughs> ขออภัยด้วยทุกคำหยาบ เออเอาโหเอ้ยเอ้ยเอาเอ้ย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 อือ เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยาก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 อยู่ยากอยู่ยากอยู่ อืมหืมอืมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน อ่าไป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  นั่นแหละนั่นแหละ เด้งเด้งไปหน่อยเด้งไปหน่อยเออ โอเคโอเคต้องเข้านั่นแหละเข้าสีฟ้าโอ้โหโอ้โหอะไรไม่ต้องออกเอาออกมาเฉยเลยเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ เข้าไปเออเอาแบบ ไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยสีแดงเอ้ยสีแดงเหลือหนึ่งลูกเองสีแดงเหลือหนึ่งลูกผมว่าผมเลี้ยงสีฟ้าดีกว่าเราไม่ต้องไปแย่งแล้ว อ่าเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ อ่าเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน เออเอาไปนั่นแหละเลี้ยงกลับเข้าไปเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว เฮ้ยสีนี้สีนี้เข้ามาเออนั่นแหละสลับกันไปสลับกันไปเออนั่นแหละอย่างนั้นอย่างนั้นอีกหนึ่งลูกวู้ชนะ และแล้วด่านนี้แล้วก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดาย ทีมที่ตกรอบได้แก่ทีมสีแดงนะครับผม ล่วงไปแล้ว จัดไปวัยรุ่นดีงามพอควร ด่านต่อไปมามาดูกัน ผ่านมาสองด่านแล้วครับผมเหลือแค่สามด่าน ด่านนี้แย่งหางโอ้โห เป็นอีกด่านหนึ่งที่ผม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือผมเคยชนะอยู่นะแต่ว่ามันต้องอาศัยแบบฟลุกอะ <laughs> หรือแบบดวงอะ ขอหางอยู่ที่เราก็พอ ขอหางอยู่ที่เราไหมมีหางไหมไม่มีว่ะต้องไปแย่ง ได้เลย อ่ะลองดูดิ อ่า ไหนไหนไหน อันนี้อันนี้อันนี้นี่ เอ้ยไม่ไม่ถึง ไม่ถึงเว้ยไม่ถึง คิดว่าจะดีพ้นเหรอเอ้ยไม่ถึงเว้ยเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยมาดิขอหางหน่อยไอ้ไม่ถึง แม่งจุกเก่งเว้ย เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยไม่ได้เว้ย อ่ะดักได้แล้วกูได้แล้วไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วเฮ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปก่อนไปก่อนไปแล้วนะไปแล้วนะไม่รอแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางไหนทางไหนเออขึ้นขึ้นนี่ไปงี้ไปงี้อ่า หนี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 อ่าตรงนี้มีเพื่อนตรงนี้มีเพื่อน เฮ้ยอยู่เราอยู่ใต้นี้เราไม่ค่อยเห็นเลยอะ โอเคโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อาศัยอาศัยจังหวะอาศัยจังหวะ โอเค อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลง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  ลงก่อนเหลืออีกสามสิบวิอืมสามสิบวิเฮ้ยอืมพุ่งก่อน เนี่ยเราเราวิ่งอย่างนี้ดีกว่าวิ่งอย่างนี้ดีกว่าวิ่งไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อย อ่าวิ่งไปเรื่อยอ่าเพราะมันจะแย่งกันข้างบนแต่มันจะไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าโอ้โหมันได้หางเอ้ามันได้หางไปแล้ว หาง หางของข้า หางของข้าอยู่ไหน เฮ้ยเก้าวิเก้าวิยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย ทันไหมเนี่ย โอ้โหไม่ทันว่ะแพ้ โอ้โหแพ้อะไรวะแย่งนิดเดียวเองอือโอ้โหโดนแย่งเฉยเลย ต่อหน้าต่อตา <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาใหม่ มา รอบนี้ไม่เป็นไร มันยากอยู่อ่ะมันยากอยู่สองด่านด่านด่านฟุตบอลกับด่านอ่าหางเนี่ยแหละ คือผมไม่ค่อยถนัดสองด่านนี้ แต่ดวงไม่ค่อยดีเลยมันสุ่มผมได้จับสองด่านนี้พอดีเลยโอ้โห อ่ะเอาใหม่ โอเค เล่นแล้วไม่ต้องใจร้อนนะครับ ไม่ต้องใช้อารมณ์ในการเล่น เกมนี้มันต้องใช้แบบสมาธินะครับผมในการเล่น ถ้าเราใช้อารมณ์แล้วก็ไม่มีทางแน่นอนที่เราจะชนะ เราต้องใจเย็นๆ เกมนี้มันต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณ มาดูกันว่าด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรหรือเปล่า เราจะมาพิสูจน์กันเลยนะครับผม ระหว่างรอก็รอไป อ่า มาแล้ว โอ้ย ด่านนี้ได้อยู่ พอได้อยู่ พอได้อยู่ อ่า มา ไปลุยกันเลย Hit Parade เป็นด่าน Hit Parade นะครับผม ไป ไหน อืม เดี๋ยวดิ มา พร้อม พร้อมทุกสถานการณ์ตอนนี้ สอง หนึ่ง let's go ไปแล้ว โอเค เราวิ่งนำหน้าอยู่ เราวิ่งนำหน้าอยู่ อย่าให้ตก อย่าให้ตก อ้า เฮ้ย เฮ้ย เอาล่วงแบกเลย <laughs> โอ้ย พยายามจะไม่ให้ล่วงกันนะ แต่ไม่เป็นไร โอเค เรายังขึ้นมาได้อยู่ อ่า โอเค อึ๊บ ฮึบ โอ้ยโอ้ย ล้ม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  เออ โดดได้อยู่ ได้อยู่ อ่า โอเค หุย อื้อหือ โอ้ย เดี๋ยว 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 เออ นั่นแหละ ไอ้ เดี๋ยว ไอ้ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย แม่ง อื้อหือ ติด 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 โอ้ย โอ้ย ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ เอ้ย เอ้ย โดด โดด เออ เออ นั่นแหละ เข้าแล้ว ไปแล้วเว้ย ไม่อยู่แล้ว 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 เอ้ย ลูกบอล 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 ยังไง ยังไง ได้ว่ะ โอ้ ผ่านแล้ว ไปจ้า ไปจ้า ไปยาวๆเลยจ้า อ่า อ่า ยังไง ขึ้นฝ่าน้ำไป อีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้ว นั่นแหละครับผม ถึงที่เรียบร้อย ฝ่าด่านนมเย็น มันติดไอ้ตรงนั้นแหละ ไอ้ตรงประตูแล้วมันมีไอ้ไม้หมุนๆนั่นแหละ คือด่านนี้มันไม่ได้ยากอะไรเลย มันยากแค่ตรงนั้น โอ้ยมือเวียนหัวเวียนหัว <laughs> คือเราพยายามอย่าไปเกาะกลุ่มกับเพื่อน เพราะเพื่อนบางคนมันจะดึงรั้งเราไว้เว้ย มันจะมีคนหนึ่งแม่งแกล้งเรา เราพยายามแบบฉายออกมาแยกเดี่ยวๆ หรืออาศัยจังหวะที่แบบเรานำหน้าแล้วให้เพื่อนมันดันเราออกมา มันดันเราไปเรื่อยๆนะครับผม แต่จุดสำคัญของเกมนี้คือวิ่งแล้วอย่าหยุดเท่านั้นเอง ถ้าถ้าหยุดแล้วก็แพ้แน่ๆ อย่าหยุดแบบชั่วขณะ คือเราต้องแบบวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะผมช้าหรือเร็วยังไงก็ตามแต่ก็ต้องวิ่งไป อย่าหยุดแน่นอนเกมนี้ เพราะถ้าหยุดเราแพ้แน่ อ่าด่านนี้ได้อยู่ อู้ โลเอา อ่าอ่าอันนี้ได้ อันนี้ได้ อันนี้ได้ คืออันนี้ต้อง ใช้สมาธิ นะผม อย่ารีบร้อน ไม่งั้นก็เราตกไปในบ่อนมเย็นแน่ <laughs> มา สองหนึ่งเอาละมาโอเค อยู่เดียวเดียวไว้อย่าอยู่กับเพื่อนเดี๋ยวมันจะชนกัน อ่าสีม่วงสีม่วงโอเค เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่ามาเกาะกลุ่มกันสิเออสีเหลือง ไงไงสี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 นี่สีนี่เออโอเค นี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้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 เกือบไปเกือบไปอ่าสีเหลืองกลับไปสีเหลืองต่อกลับไปสีเหลือง โอเคสวย สวยสวยสวยสีม่วงเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอเคกลับมานี่กลับมานี่ต่ออ่าตรงนี้อยู่นานได้อยู่โอเคพื้นที่มีมากอยู่ อ่าไปนี่เออนั่นแหละเอาไปสีสีฟ้าบ้างสีฟ้าบ้าง <laughs> สลับกันไปโอ้สีฟ้านี่ได้โอเค โอเคเฮ้ยอย่ามาจับมันสิอือหืออย่าจับได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบไม่ได้ดูทางเมื่อกี้เฮ้ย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 เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเฮ้ยมันเริ่มเร็วแล้วมันเริ่มเร็วแล้วโอเคตั้งสมาธิใจเย็นๆเราต้องรอเพื่อนให้ตกกันทั้งหมดสิบห้าคน เราถึงจะผ่านไม่มันมีเกมนี้ไม่จับเวลา ไม่มีเวลาจับ อ่าไป อาศัยอาศัยจังหวะดีๆจังหวะดีๆอ่ามางี้มางี้ต่อ โอเคเริ่มเริ่มเริ่มกะได้แล้วเริ่มกะได้แล้วไปอันนี้ไปสีเหลืองไปสีเหลืองรีบไปสีเหลืองโอเคนั่นแหละ ไม่ยากเลยด่านนี้คือแค่อย่าอยู่กับเพื่อนน่ะเพราะเพื่อนมาบางคนมันจะล้างเราเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ พยายาม ตีห่างออกจากเพื่อนให้ไกลให้มากที่สุด โอเค ได้อยู่ได้อยู่ อีกแค่ไม่กี่คนเองประมาณยี่สิบสามสิบกว่ามั้งเมื่อกี้ ด่านอะไรเนี่ย อ๋อด่านนี้ได้อยู่ได้อยู่เออ ค่อยง่ายหน่อย Block Party มันค่อยง่ายหน่อย ได้อยู่มา เอาวะเอาวะ อีกสองด่านถ้าด่านนี้ผ่านมาได้เหลือแค่สองด่าน มามาดูกัน โอเคมา สามสองหนึ่งลุยเลยมา let's go โอเค ด่านนี้มันต้องสามัคคีกันอะแบบ อย่าแกล้งกันได้ไหมอะอย่าแกล้งกันก็พอ <laughs> โอเค แต่เพื่อนมันคงจะไม่แกล้งเราหรอกมั้งอ่ามานี่มางี้มางี้ โอเคโอเค อ่าโอเคอยู่งี้ไว้อยู่งี้ไว้ โอ้โอ้นั่นน่ะมันดันเรามันจะดันมันจะดัน ไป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  พุ่งพุ่งเออนั่นแหละรอดโอเค มา พุ่งตัวใช้การพุ่งตัวนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราไปไม่ถึงเราไปไม่ถึงแน่แค่พุ่งตัวก็พอ เพราะโอกาสที่เราพุ่งตัวแล้วถึงเนี่ยมีมีมาก อ่าอันนี้ตรงกลาง พยายามอยู่ตรงกลางไว้เพราะว่าส่วนมากบล็อกมันจะมากลางๆ อ่าตรงนี้นั่นแหละ อันนี้ต้องกระโดดต้องกระโดด อ่ากระโดดนั่นแหละ อันนี้อันเดียว อันนี้ก็กระโดดกระโดดกระโดดเออนั่นแหละ เอาเวอร์ ยังไงยังไงเออได้อยู่ โอเคเออโอเค เฮ้ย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 เออนั่นแหละโอเคไม่ยากไม่ยากไม่ยากอย่าพลาดก็พอ นั่นแหละครับอย่าประมาทอย่าประมาท โอเคเล่นตาม step เราไปเรื่อยๆ อ่า อยู่กลางไว้กลางๆไว้ โอเคเฮ้ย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 โอเคนั่นแหละโดดเฉียง โอเคนี้โดดอันนี้โดดโอเค อ่ะอันนี้มาสุดท้ายแล้ว อันนี้ต้องหลบบล็อกต้องหลบบล็อก โอเค อ่าอันนี้ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก อ่าหลบบล็อกหลบบล็อกพอหลบบล็อกพอ โอเคอ่าอย่าล้มอย่าล้ม โอเค เฮ้ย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 เอาเฮ้ยเกือบ โอ้ยเกือบ <laughs> โอ้ยเกือบเนี่ยนิดเดียวเองอะ เกาะ เกาะขอบเลยเมื่อกี้โอ้โห โอ้โหแม่ง อืม เฮ้ยเราไอ้เมื่อกี้เราหลายคนอยู่นะ แต่ดีนะ เกาะขอบพอดีไว้ หูยยังเฉียดฉิวยังเฉียดฉิวถือว่าดวงยังมีดวงยังมีอยู่ ด่านนี้ด่านอะไรวะ เฮ้ยด่านอะไรวะ อ๋อไอ้ด่านนี้ไอชิบหายแล้ว ด่านนี้ไม่เคยเล่นแต่เคยเห็น ทิปทอ ทิปทอกไม่ใช่ เคยเห็นอยู่ มันจะสุ่มประมาณนั้นใช่ปะ หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะลองไปดิ เราลองให้เพื่อนนำไปก่อนอ่ะเราไม่รู้อ่ะ น่ามันจะสุ่มว่ะ มันสุ่มมันสุ่ม โอเคมันจะสุ่มไป ยังไงยังไงเอาเพื่อนไปดิ เพื่อนไปดิ อ๋อไอ้ตรงนู้นเลยว่ะ โอ้ต้องโดดไปว่ะต้องโดดโอ้ยอย่าอย่าดัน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  โอเค อ่ะ ยังไงเฮ้ยอย่าดันดิอย่าดันกันอย่าดันกันไม่เอาดิไม่เอาไม่เอาโอเคโอเคเฮ้ยอย่าดันอย่ามันได้ไหมได้ดันคอแล้วกูไหว้ละ กูไหว้ละ อ้ายเพื่อนกันไปเพื่อนมันไปกัน <laughs> เฮ้ยเร็วเข้า โอเค <laughs> อุ้ย เจ็ดเคเอาว่ะ เอาว่ะด่านสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมด่านสุดท้ายแล้ว <laughs> ปั๊บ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 โอเคเหลือกี่คนเนี่ยสองสี่หกคน มา หกคนปราบเซียนด่านสุดท้ายดูที่ด่านต่อไปจะเป็นอะไร ขอด่านนี้เหอะได้โปรด ถ้าด่านนี้ชนะแล้วก็ อือหือ โอ้ยด่านนี้ โอ้ยไอ้ด่านนี้มาผมเคยเล่นครั้งหนึ่งแล้วพลาดว่ะ เนี่ยมันน่าจะเป็นด่านอันนี้เป็นด่านสุดท้ายตลอดถ้าเป็นถ้าเราอยู่ในเกมสุดท้ายด่านนี้จะต้องมา ไม่แน่ใจนะ แต่เมื่อ part ที่แล้วอ่ะผม stream อ่ะผมก็เจอด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วก็พลาดนี่แหละ โอเคหุ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ว่ะ โดดไม่ได้โอเค อ่าเราวิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตกอย่าตกพออย่าตกเอ้าตกแม่งเรียบร้อยเลยล่วง อ่าไปไปไป วิ่งลงขอบวิ่งขอบไปวิ่งขอบไป อันนี้ไง อันนี้ต้องโดด โอเคเฮ้ยล่วงเลยแม่งเอ้ย เฮ้ยเอาล่วงแม่งเอ้ยอือหือ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ไม่ไม่เราต้องอยู่เราอยู่ได้มาให้นานที่สุดอยู่พยายามอยู่ให้นานที่สุด อ่าอย่างงี้อย่างงี้ไปเรื่อยวิ่งอย่างงี้ไปเรื่อย โอเคล่วงไปแล้วหนึ่งคน พยายามอยู่ให้นานที่สุด โอเคตั้งสติใจเย็นๆต้องใจเย็นๆ ตรงนี้ โอ้ไม่ไม่ได้อือหือ พุ่งไม่ได้ว่ะเราพุ่งตัวไม่ได้เลย เราพุ่งตัวไม่ได้เลยอ่ะ พุ่งคือเราพลาดแน่ โอเค โอเคอ่าได้อยู่ได้อยู่ ยังเกาะได้อยู่เอ้าไม่ได้แล้ว เฮ้ยโอเคอ๋อได้ได้อุ้ยได้ได้ว่ะได้ว่ะ อ่าได้อยู่ โอเค อ่า นั่นแหละ อ่าได้ได้ได้เอาเอาไงเอาไงเฮ้ยอันนี้ไม่มีแล้วไม่มีที่กันแล้วชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ้ล่วงโอ้โหแม่งหมดก่อนพอดีเลย โอ้ยนิดเดียวเองอ่ะ โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ยพลาดเลย โอ้ยไอ้นี่มันเดินเดินระบำกันอยู่เลย ชนะไป อือหือ เอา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  โอ้ย ตอนนี้ก็โอเคเดี๋ยวขอจบ part แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วต่อในการใน part หน้านะครับผม ผมจะตั้ง คอนเทนต์ผมจะต้องถึงที่หนึ่งให้ได้นะผมจะไม่ยอมแพ้แค่นี้อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว part หน้ามาต่อกันใหม่โอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่อง Foxtail Channel กันด้วยผมผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะอ่าสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้ผมเปลี่ยนชื่อช่องเป็นช่อง Foxtail Channel นะครับผมเวลาชื่อหาชื่อช่องผมก็พิมพ์ Foxtail Channel นะครับผมถ้า Foxtail Gaming ก็อาจจะหาเจอนะแต่ว่าเปลี่ยนชื่อแล้วอ่ะเอาง่ายๆเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเป็น Foxtail Channel แล้วโอเคครับก็ขอไปก่อนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าเกิดหากคุณชื่นชอบ คอนเทนต์สุด Exclusive เออไม่ใช่โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายหลับฝันดีครับก็อย่าฝันร้าย เฮ้ยยังเช้าอยู่นี่หว่าลืมไป <laughs> ฮ่าไปแล้วบ๊ายบายครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผม